หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JB Top Up ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ 1-30 นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวตัวละครที่เป็นตัวละครเก่า แต่ว่ามีแฟมมาเสริม ซึ่งจะทำให้ตัวละครเก่านี้นะครับเป็นระดับ Vanguard เทียม ก็คือมันเป็นตัวเทียมที่ผมว่ามันทักเทียมกับ Vanguard เพียงแค่ว่าตัวละครนี้มันจะใส่แฟมเสริมไม่ได้แล้วนะครับก็ในวิดีโอนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์วิดีโอด้วยครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะครับแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปกันด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีตัวของอนิมานะครับไอตัว quest เนี่ยนะครับมันจะเป็น quest ที่เราเอา Sasuke เนี่ยอีโวแล้วนะที่เป็นวงเล็บ Storm เนี่ยนะครับไปเล่นครบ 25 ตาเนี่ยจะได้เหรียญมาวันละ 20 เหรียญนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 5 วันแล้วนะครับตั้งแต่ตัว quest นี้มานะครับผมก็สามารถที่จะแลกแฟมได้แล้วนะครับก็แฟมจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็จะเป็นลูกตานะครับหรือว่าเนตรนะครับก็เดี๋ยวแลกเลยนะครับทุกคน นี่นะแลกไปเลยปุ้งเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะครับอีเวนต์นี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่อีกประมาณ10ถ้ารวมวันนี้ด้วยเป็น15 วันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครทำเนี่ยมันจะ 20 วันเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่พลาดใครที่มาดูวิดีโอนี้นะฮะแฟมหาไม่ได้แล้วทำยังไง คือเดี๋ยวทุกๆอัปเดตเนี่ยมันจะมีตัวของแฟมถาวรมานะครับมา rerun แบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้เลย คุณก็สามารถเอาตัวของ Sasuke เนี่ยไปเล่นทั้งหมด 25 ตานะครับทั้งหมด 10 วันนะก็จะได้แฟมฟรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกอะไรแฟมที่มันอยู่ถาวรนะครับอันนี้ วาเลนไทน์มาแล้วเห็นปะคือทุกตัว 6 ตัวตอนนี้มาหมดแล้วนะครับก็ของ Sasuke เนี่ยจะเป็นตัวที่ 7 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครนี้มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครอย่างนี้เลยนี่ตัวนี้นะครับผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะช่วงแรกๆคือมันค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามันเนี่ยโจมตี stun แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะคือมันมีตัวละครหลายๆตัวที่ stun ดีกว่าเช่นคิรัวหรืออะไรเงี้ยมันเล่นง่ายกว่าแล้วก็ stun ได้ไวกว่า ซึ่งปัจจุบันอย่างที่บอกแฟมมานะครับอันนี้เป็นโมนะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 55,000 แต่ว่าจริงๆอ่ะผมมีอยู่อีกหนึ่งตัวก็คืออันนี้ผมรู้สึกว่าตัว Ethereal เนี่ยมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับก็ไฟแฟมปึ๊บนะครับไอนะครับนี่เลยนะครับ ซึ่งตัวแฟมทำอะไรบ้างครับก็นี่เลยเพิ่ม damage 400% นะครับแล้วก็มี passive 1กับ 2 ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวใส่เลยผมจะขอใส่ที่ Sasuke ที่เป็น Ethereal ก็แล้วกันนะครับซึ่ง Ethereal เนี่ยถ้าเกิดเรา อัพตันนะครับนี่โอ้โหแฟมสีแดงแต่ผมว่ามันคล้ายๆ Secret อยู่ดีป่ะผมว่ามันออกคล้าย Secret อ่ะ อันนี้นะ Ethereal นะครับอัพตันอยู่ที่ประมาณ 16,000นะครับอันนี้คือยังไม่บวกตัวของ damage แฟมไปด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมว่ามันก็คือสีเดียวกันเลยวะ แต่แฟมเป็น Vanguard นะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคือสีมันจะประมาณนี้ผมว่ามันคือสีของ secret อะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเค1ตัวนะครับนี่นะผมจะเอาออกมานะก็คืออยู่ที่ 1,100 วางไปปุ๊บนี่เลยนี่มันจะมีแอนิเมชันอย่างไรคือ Sasuke เนี่ยนะครับจะโจมตีฮิตเดียว Ethereal hit เดียวนะครับและมันจะโจมตี stun ด้วยตรงนี้ ต่อมาครับแอนิเมชัน2ครับ นี่ ทุกการโจมตี stun นะแต่ว่าอันนี้คือเลือดมันน้อยเกิน โอเคแล้วก็จะเป็น อันนี้ แอนิเมชันต่อมา ฮิตเดียวหมดเลย <laughs> โอเคเร็ว ปึ๊บ โอเคฮิตเดียวหมดเลยครับ นี่นะฮิตเดียว สุดท้ายครับอัพตันครับ คือ damage นะครับอยู่ที่ประมาณ 81,000 5.7 วิโจมตี1ทีระยะอยู่ที่52นะครับซึ่งระยะ52เนี่ยเป็นระยะที่ค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมนะใน Ethereal นะครับคือดีมากต่อมา1ตัวใช้เท่าไหร่นะครับมันใช้อยู่ที่ประมาณ 59,000นะครับต่อตัวนะแล้วมันวางได้4ตัวนะครับ นี่วางได้4ตัวนะเห็นปะโจมตีแล้วมันติด stun นะครับ ต่อมาเลยครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของ passive ตัวของมันก่อนนะครับตัวแบบพื้นฐานก่อนนะคือตัวละครนี้โจมตีตัวซ้ำนะครับเรื่อยๆเนี่ยตัวเดิมซ้ำๆเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 2% ไปเรื่อยๆนะครับต่อมาคือทุกการโจมตีนะจะโจมตีแล้ว stun มอนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าซาสึเกะโจมตีกับมอนที่ติด stun อยู่นะครับที่มีสถานะ stun เนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น 50% นะครับโอเคอันนี้คือในส่วนของตัวละครมันนะ ง่ายๆเลยคือ ถ้าตีตัวเดิมซ้ำๆ damage ก็จะเพิ่มขึ้น 2% เรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีถ้าสมมติมอนมัน stun ใช่ไหมครับตัวนี้ตีปุ๊บตัวนี้จะทำ damage แรงขึ้น นี่ 50% นี่อะไรประมาณนี้ เนี่ยถ้ามันมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับมันจะแรงขึ้น 50% ต่อมาครับเราก็จะมาในส่วนของ passive ของแฟมนะครับง่ายๆคือ damage เพิ่มขึ้น 400% นะครับแล้วก็ passive ต่อมาคือ unit ตัวนี้นะครับจะสร้างตัวของไฟฟ้านะครับเส้นไฟฟ้าออกมาจากตัวเองนะครับไปเชื่อมกับ unit ที่เป็นธาตุ spark ในระยะนะครับไอไฟฟ้าตัวนี้นะครับที่มันเชื่อมกันเนี่ยนะครับมันจะทำ damage 40% ของ damage unit ต่อวินาทีและก็การที่ติดไฟฟ้าตรงนี้นะครับจะนับว่าเป็นการโจมตีด้วยฉะนั้นนั่นหมายความว่าตัว Sasuke เนี่ยนะครับมันก็จะโจมตีติด stun ด้วยแล้วก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นตัวของมอนตัวเดิมด้วย 2% เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันนะต่อมาก็คือในส่วนนี้นะครับก็คือตอนที่วางเนี่ยนะครับจะโจมตีศัตรูในระยะ cooldown local 30 วินาทีหรือว่า cooldown แยกตัวนั่นเองก็คือเอาง่ายๆว่าซาสึเกะเนี่ยวางปุ๊บอะมันจะ stun เลยนะครับ มันจะ stun เลยนะเดี๋ยวผมจะเอา มอนออกมาเยอะนะครับมอนออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ผมวางครั้งแรกนะครับมันจะโจมตีนะ เห็นไหม นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้นะครับก็คือคุยกันลึกๆเลยว่าไอ้ตัว passive นี้มันทำยังไงก็คือง่ายๆเลยเอาตัวละครนี้วางใช่ไหมและเราก็เอาตัวของธาตุ spark นะครับก็คือธาตุเนี้ยนะครับไอ้ธาตุตรงเนี้ยนะฮะวางอยู่ในระยะนะครับมันก็จะเชื่อมกันแบบนี้ ผมจะลองดูว่ามันจะเชื่อมกันขนาดไหน นี่นะเห็นปะ มันจะเชื่อมแบบไปเรื่อยๆเลย นี่นะ ก็คือถ้าใครสังเกตนะครับดูดีๆนะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้เกมมันทำไว้แล้วนะครับก็คือเราวางตรงนี้ อย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้นะครับเราก็อัพตันเลย นี่นะเห็นป่าวว่ามันจะแบบใหญ่มากๆเราก็จะวางตรงนี้ อันนี้คือเชื่อมก่อนนะครับเห็นป่ะมันจะเชื่อมก่อน มันจะทำ damage ต่อวินาทีนะครับทุกคนจะเห็นว่าเห็นป่ะ เนี่ยต่อวิเลยนะ สมมติว่าผมเอาออกมาเยอะ ไอตัวพวกนี้มันก็จะโดนเผาต่อวินาทีต่อวินาทีถ้าสมมติว่าตัวไหนไม่ตายมันก็จะติด passive ของ Sasuke เลยก็คือ damage รับ damage แรงขึ้น 2% เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเกิดถ้าตัวไหนติด stun ก็รับ damage 50% ไปเลยนะครับอันนี้ผมมองว่ามันจะเป็นสายในการ support นะครับก็คือจะทำให้มัน stun ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับใครที่หา Sasuke เนี่ยผมว่าไม่จำเป็นต้องโมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเล่นเป็นแบบเชื่อมกับ spark ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมมองว่า Ethereal น่าจะพอแล้วเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเอาเชื่อมตรงนี้นะ ผมว่าเกมมันน่าจะฉลาด ไม่ฉลาดปุ๊บ โอ้มันไปเชื่อมกับตัวแรกเลยดิอันนี้คือเหมือนบังคับไม่ได้เหรอไม่รู้เดี๋ยวขออนุญาตเอาวางเดี๋ยวดีก่อน ผมจะลองเอา up ตรงนี้ นี่มันเชื่อมแล้วเราต้องค่อยๆเชื่อมนะแล้วก็ up ตัน เนี่ยว่ามันจะเชื่อมแบบนี้แหละต่อมานะครับถ้าเกิดเราจะเชื่อมตรงนี้ทำยังไงนะครับไอ้ตรงนี้นะก็คือเอาง่ายๆว่า ตรงไหนใกล้สุดนะครับมันจะเชื่อมตัวนั้นถ้าสมมติว่าผมวางตัวนี้นะครับ ผมเดาว่ามันน่าจะเชื่อมตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราวางตัวนี้เชื่อมตัวนี้โอเคปะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจะลองวางตัวนี้แล้วผมก็จะอัพตันนะครับ โอ้ยเกือบถึงนะฮะ ตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคแต่ว่าเส้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะ ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่น Sasuke เนี่ยสังเกตง่ายๆเห็นป่าวว่ามันจะมีหัวตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้นะครับแล้วก็วางตรงนี้นะครับมันก็จะเชื่อมกันแหละมันจะเชื่อมตัวที่ใกล้ที่สุดซึ่งส่วนตัวนะผมมองว่าเป็นสายแบบ support damage แรงไหมผมว่ามันก็แรงแต่ผมมองว่าในอนาคตอ่ะมันน่าจะได้ใช้มากกว่าก็คือในส่วนของการ stun มอนนะครับเพราะว่าทุกคนจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มอนออกมานะครับมันจะโดน stun เรื่อยๆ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 นะครับอย่างแรกเลยที่มันจะโดนคืออะไรออกมาปุ๊บ stun stun ปุ๊บต่อมาคือถ้าสมมุติว่ามอนโดน stun เนี่ยไม่ตายก็จะโดนตัวของ damage ต่อวินาทีที่เป็น 40% อ่ะแรงขึ้น 50% ถ้าไม่ตายอีกนะครับมันก็จะรับ damage 2% ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ damage 50% เนี่ยมันไม่ได้ stack นะฉะนั้นถ้าสมมติว่า damage อยู่ที่ประมาณ 30,000 30,000 ต่อวิปุ๊บก็จะเป็น 45,000 แล้วก็จะเป็น 45,000 แบบนั้นไปเรื่อยๆแต่เพียงแค่ว่าไอ้โบนัส damage ที่เป็น 2% เนี่ยมันก็จะ stack ขึ้นเรื่อยๆนะครับ 2% 4% ไปเรื่อยๆครับก็คือมันค่อนข้างที่จะดูดีตรงนั้นนะฮะตัว damage ที่เป็นของ Sasuke เนี่ยตันอยู่ที่ประมาณ 80,000 ฉะนั้นไอ้ 80,000 ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ละกันว่า 40% มันคือเท่าไหร่นะครับก็คือ damage อยู่ประมาณ 32,000นะครับ 32,000 ก็บวกอีก 50 มันก็อย่างที่บอกมันประมาณ 45,000 อะไรประมาณนี้ก็เรื่อยๆเลยนะครับต่อให้ไอ้ Sasuke เนี่ยมันโดน stun ด้วยทุกคนมันก็ยังแบบก็ยังช็อตอยู่ดีเพราะว่าไอ้ ไอ้ที่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันเชื่อมอยู่ตลอดเวลานะแต่รูปแบบการช็อตที่เป็นต่อวินาทีเนี่ยมันจะถูกนับว่าเป็นการโจมตีปกติของ Sasuke ทุกเส้นทางที่ออกมาตรงนี้นะมันก็จะ stun เรื่อยๆคราวนี้ผมจะลองเอาอันนี้ออกมา มันจะแรงขึ้นอะไรยังไงนี่นะ ปึ๊บ นี่นะ โอ้ดูดิดูเห็นนะ ผมอยากจะรู้ว่า damage มันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ 56,000 57,000 อย่างนี้นะดูนะว่ามันจะไปสุดเท่าไหร่ อันนี้ผมพยายามเอา wave ออกมาเยอะๆนะครับทุกคนแต่ว่าก็64 wave เนี่ย ethereal เนี่ยยังคงสบายอยู่เลยนะ ดูดิ ดูดิ เท่าไหร่ละ 69,000 ผมว่ามันเวอร์ตรงนี้เว้ยอันนี้แบบ60ผมเอาไป100 wave เลยผมอยากรู้ว่า100 wave เนี่ย100 wave มันยัง อ่ะ100 wave อันนี้อาจจะ lag นิดนึง โอ้ดูดิก็ยังคงออกมาไม่ได้นะ ผมว่าเก่งนะตัวนี้อ่ะดูดิดูโอ้โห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 ดูดิ100 wave นะครับก็ยังคงสบายอยู่อันนี้ damage ล่อไปอยู่ที่นี่แหละ 120,000ละทุกคน เนี่ย100,000ดิ120,000ละโอเคสรุปได้ว่าไอ้ passive ตัวนี้นะครับมัน stack แบบ infinity นะมันก็ stack ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับ Sasuke นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะส่วนตัวผมว่า passive ตรงนี้ดูดีมากๆเลยนะครับเอามาเล่นเป็นสร้างเป็นเส้นไฟฟ้าหรือว่ารั้วไฟฟ้ารั้วไฟฟ้าเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะแจ๋วมากเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองเป็นโมนาดกันบ้างไหม โมอ่ะผมจะเอาโมนะครับแล้วก็จะเอาตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือโยรุอิจินะฮะผมจะเอา Sasuke วาง ปึ๊บ แล้วก็โยรุอิจิ ตรงนี้นี่ โอ้อ่ะ มันค่อนข้างที่จะเลือดน้อยไปหน่อยขออนุญาต skip wave ถ้าเป็นโมนะครับ Sasuke เนี่ย270,000นะครับ แล้ว damage มันก็ stack ไปเรื่อยๆโอ้โหดูดิ มัน200,000ต่อวิเลยนะเว้ยโอ้แล้ว DPS มันก็นับแยกด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบเสริมนะ อันนี้ผมคำนวณมาให้ทุกคนแล้วนะเดี๋ยวผมจะ เอาตัวของข้อความขึ้นก็แล้วกันนะครับถ้า Sasuke นะครับใส่โมนะครับมันจะมี combo ที่ผมชอบมากๆแล้วผมก็คิดไว้แล้วก่อนที่แฟมมันจะมานะสำหรับ Sasuke ใส่แฟมนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ 271,600 กว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาคือถ้าสมมุติว่า Sasuke เนี่ยโจมตีมอนที่ มี stun เนี่ยตรงนี้นะครับ damage มันก็จะแรงขึ้น 50% ซึ่งไอ้ตรงนั้นนะครับมันก็ต้องมา combo กับไอ้ไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับก็คือมันจะทำให้มีสถานะ stun ติดตลอดเวลาหรือว่าตัวละครอย่างตัวละครนี้ก็ให้ stun ได้เหมือนกันก็คือ combo กับ Sasuke ถ้าสมมติว่า Sasuke โจมตีมอนที่มีสถานะ stun damage มันจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับก็คือจาก 270,000 จะเป็น 470,000 ต่อการโจมตีครั้งนั้นยังไม่หมดครับแล้วก็โจมตีซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับไอไฟฟ้าที่เผาตรงนี้ของซาสึเกะมันจะนับ damage ซาสึเกะด้วยนะครับถามว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาตัวละครที่เป็นไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งมาให้ดูแล้วกันแล้วผมจะให้ damage pure ๆให้ดู damage pure ๆของซาสึเกะนะ เนี่ยนะ เห็นว่าไฟฟ้าซาสึเกะนะครับมันจะเผาอยู่ที่200,000 กว่าเห็นปะ 300,000 ละมันจะขึ้นไปเรื่อย 2% นะครับบวกไปเรื่อยๆต่อมาคือไอไฟฟ้าตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะไป combo กับอันนี้ได้ด้วยเว้ยนี่ผมจะเอาตัวนิวแมนมาตัวนิวแมนมันจะทำให้ มอนนะครับ นี่นะผมจะวางข้างๆนะครับพอมันติด bubble ตลอดเวลานะครับมันก็จะรับ damage แรงขึ้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม 30% นะครับก็คือไอ้ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถ้ามี bubble ปุ๊บก็จะเป็น 550,000 เห็นปะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวนี่มาละว่า 560,000 อะไรประมาณนี้คือ damage ตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับว่ายิ่งซาสึเกะโจมตีเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงแล้วก็ไอการนับตรงเนี้ยนะครับเห็นว่าการโจมตีนะมันก็ถือว่านับใช่ไหมไอ damage ตรงเนี้ยมันก็จะ stack ด้วยนะทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไปกี่ฮิตแล้วแต่ที่แน่ๆว่าซาสึเกะโจมตีทีละล้านแล้วนะครับ เห็นปะ 1.6 ล้าน โคตรแรง แรงมากๆนะครับอันนี้ใครที่กำลังดูหมิ่นแฟมซาสึเกะนะครับนี่คือผมว่าเป็นแฟมที่ มันเก่งต่อเมื่อมันอยู่ในเส้นตรงนี้แค่นั้นเองและมันต้องเป็นมอนตัวเดิมๆด้วยนะครับคือมันมีโอกาสที่จะโจมตีหลักแบบ 4-5 ล้านได้เลยถ้ามอนแบบเลือดประมาณสัก200 ล้านแล้วกันแต่คือมันไม่ค่อยมีนะมันไม่มีด่านที่มีมอนเลือดเยอะขนาดนี้จบครับประมาณนี้นะฮะนี่คือตัวของ damage ที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับว่ามันดีไหมแลกดีไหมทำดีไหมก็ประมาณนี้ส่วนตัวผมว่ามัน support ละกันสามารถที่จะเอาซาสึเกะวาง4ตัวเชื่อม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 ในเส้นนั้นๆเพื่อ stun ได้ผมว่ามันก็เล่นสนุกเหมือนกันสำหรับซาสึเกะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับแฟมซาสึเกะนะครับมี combo อะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับอันนี้คือผมคำนวณให้ดูแล้วว่า damage ประมาณนี้ประมาณนี้วิธีเล่นประมาณนี้หลายๆคนน่าจะลองเอาไปเล่นดูนะครับถ้ามี trick อะไรใหม่ก็คอมเมนต์บอกอย่าลืมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ